สวัสดีครับสวัสดีกราบสวัสดี FC และท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับผม มื้อนี้ก็กลับมาพบกันอีกคือเก่าครับผมกับช่องทองพูน Channel ครับ มื้อนี้บ่าวทองพูน พาท่านผู้ชมมาติดตามโค้งสุดท้ายครับผม โค้งสุดท้ายกับน้าแดงของเฮาครับผมน้าแดงเพิ่นฝันครับผมฝันว่า ได้กลับบ้านไปฉลองโบสถ์ครับผม แล้วไปแผ่เงินเนาะครับเนาะ แล้วมีตัวเลขมาฝากท่านผู้ชมพร้อมครับท่านผู้ชม และตัวเลขของน้าแดงจะเป็นตัวใดความฝันของน้าแดงจะเป็นแนวใดก็ฝากท่านผู้ชมติดตามไปพร้อมๆกับบ่าวทองพูนเนาะครับ กับผมแต่ก่อนจะไปฟังเรื่องราวความฝันของน้าแดงก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวทองพูนครับหาคลิปดีๆตัวเลขเด็ดๆมาฝากท่านผู้ชม ในคลิปต่อไปในงวดต่อไปเนาะครับ กับผมตอนนี้น้าแดงเพิ่นก็นั่งถ่ายอยู่กับผม พร้อมที่จะเว้าเรื่องราวความฝันแนวทางดีๆครับผมในงวดวันที่ 16 ธันวาคม 2566 นี้ให้กับท่านผู้ชม และ FC ทุกท่านได้ฟังกันแล้วครับผมไปครับไปติดตามแนวทางดีๆกับน้าแดงของเฮาครับผมว่าเพิ่นจะมีแนวทางดีๆเด็ดๆตัวใดมาฝากท่านผู้ชมในคลิปนี้ครับผมไปครับ
สวัสดีค่ะน้าแดงค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับน้าแดงครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะมื้อนี้ช่องสาวหนิงพารวย
ทองพูน Channel ครับ
ค่ะมาติดตามแนวทางตัวเลขความฝันกับน้าแดงเป็นโค้งสุดท้ายเนาะค่ะงวดวันที่1ธันวาคม2566ค่ะ
ครับ
น้าแดงฝันจังไดนอเว้าสู่ฟังเลยค่ะ
ฝันว่าจังซี่เด้ออัน คือว่า อยู่นี่อย่าเฮาอยู่อุบลเนาะทีนี้บัดทีนี้ว่าฝันว่าได้กลับไปหาพ่อหาแม่
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ไปสิไปฉลองโบสถ์
ค่ะ
โบสถ์วันที่29
ครับ
29นี่สิฮอดเดือนธันวา
ค่ะ
แล้วกลับไปฮอดวันที่2มกรามันเป็นทั้งหมด6 มื้อ 6 คืน
ครับ
ค่ะ
ข่อยลงมาก่อนแล้วบัดทีนี้ ก็เลยฝันว่า ข่อยอยากไปฉลองโบสถ์นำเพิ่นแต่ว่าเจ้าของพาลูกพาเมียมาอุบล
ค่ะ ค่ะ
บัดทีนี้ ก็เลยฝันว่าได้กลับไป
ค่ะ
ครับ
พอกลับไปแล้วไปแห่ไปแผ่เงินนำหมู่บ้านที่ว่าอันถือขันอันขันเงินขันเงินสีขาวๆเนาะสมัยโบราณเนาะ
ครับ
ค่ะ
หอบเงินไป แล้วบัดที่นี่ ไปนี่ ไป หมู่ สองคน
ค่ะ
ที่ตายไป คน
ค่ะ
ครับ
หนึ่งคือว่าเสียชีวิตไหลตายอยู่ต่างประเทศ
ครับ
คนที่สอง ถือรถส้นตายอยู่ในกรุงเทพ
ค่ะ
มาแห่บุญนำกัน
อืม
อีกคนหนึ่งยังมีชีวิตอยู่เปิดเพลงถือเทปไว้แบกข้างหลังไว้อีกสองคนยืนอยู่ข้างข่อยอยู่หน้าหมู่ แล้วบัดนี้สองคนนี่ยืนอยู่หน้าเขาเนี่ยมีเป็นตัวเป็นคนใส่เสื้อคือผ้าคือหยังเฮานี่แหละแต่ว่าหน้าขาว
ครับ
ค่ะ
หน้าขาวๆไปเบิดเลยแต่ว่ากับฟ้อนเขาเฮาฟ้อนแม่นวันฟ้อนแพงเงินบัดที่นี่เขาก็ยืนขนาบข้างเฮาไป บัดที่นี่ไปฮอดเฮียนพอกับแพเงินไปตรงเฮียน
ค่ะ
แล้วไปพ่อเฮียนไปฮอดเฮียนพ่อเฮียนแม่ผมนี่เฮียนพ่อเฮียนแม่ข่อยนี่
ค่ะ
ถ้าพ่อถ้าแม่ก็ยืนอยู่บ่เสียงเพลงเนาะเสียงเพลงแห่เงินเข้าโบสถ์แห่เงินเข้าโบสถ์เข้าวัดเข้าว่า
ครับ
ค่ะ
แล้วบัดที่นี่ ถ้าพ่อถ้าแม่ก็ยืนอยู่หน้าบ้าน ถ้าพ่อเนี่ยจกเงินให้
ค่ะ
อืมครับ
200จกเงินให้200บัดที่นี่ อีแม่ก็ใส่เสื้อหมากกะแลงเนาะแนวผู้เฒ่าผู้แก่เนาะ
ค่ะ
คน70 80ปีล่ะ ถ้าแม่ก็เลยจกให้อีก85บาท
อืม
ค่ะ
มันรวมกันแล้วก็เป็น200แต่ว่าเฮาขันเนี่ยเอาห้องไว้จังซี่
ครับ
ค่ะ
แล้วบัดที่นี่เพิ่นก็ย้อนใส่ขันลง
ครับ
ค่ะ
บัดที่นี่พ่อได้แล้วก็งกหัวใส่ลง
ค่ะ
บัดที่นี่ก็ถอยออกมาพวกฟ้อนถอยออกมาแต่ว่าสองคนที่ตายอยู่นี่ที่ตายอยู่น้ำข่อยนี่
ค่ะ
สองคนเนี่ยหมู่รุ่นเรียนมาน้ำกัน
ครับ
ค่ะ
เรียนมาน้ำกันแต่เกิดแต่ว่าไปเขาไปงานต่างประเทศ
ครับ
ค่ะ
คนหนึ่งอยู่กรุงเทพ
ค่ะ
ครับ
ตาย แต่ว่า ก็ตายโหงอะไรไว้ว่าง่ายๆไปเนาะ
ครับ
ค่ะ
บัดที่นี่ก็เลยแห่อ้อมไปขอเงินผู้นั้นผู้นี้ไปเรื่อยๆเข้าไปพอไปฮอดวัด นี่เข้าไปหน้าวัดนั่นเข้าประตูโค้งวัดนั่น
ค่ะ
เต็มงานฉลองโบสถ์อ่ะ
ครับ
แต่ว่างานฉลองโบสถ์พอท่านขึ้นเด้อขึ้นวันที่ 29ขึ้นวันที่29ท่านว่าฮอดวันที่2มกรานั่นคือ6
ครับ ครับ
มื้อ 6 คืน
ครับ
ค่ะ
กำลังสิฮอดนี่แต่ว่ายังบ่ทันฮอดแต่ว่าข่อยไปจิตใจข่อยไปก่อน
อืม
อืม ความฝันไปก่อนแล้ว
ความฝันข่อยไปก่อนแล้วเพราะว่าข่อยมาอุบลข่อยคิดนำ
ครับ
ค่ะ
ข่อยคิดนำแต่ว่างานกำลังสิขึ้นนี่เดือนนี้ละเดือนวันมื้อนี้วันที่
ครับ
ค่ะ
1 29ธันวาถึง2มกรา
ครับ
ค่ะ
6วัน 6 คืน
ค่ะ
โบสถ์บักงามเลยแล้วก็พอดีเขาเปิดไฟแสงสีแล้วก็มีเด็กน้อยที่ยังขายขนมขนมข้าวต้มขัวหมอกขัวมียังเต็มสมัยตะกี้
ครับ
ค่ะ
กำลังหอบเงินเข้าไปหอบเงินเข้าวัดสิเข้าโบสถ์แต่ว่าได้แห่ดอก ข่อยสะดุ้งก่อน
ครับ
อืม
แสดงว่าจิต
ข่อยสะดุ้งตื่นก่อน
แสดงว่าจิตของน้าแดงนี่ของพ่อแดงนี่ไปก่อนแล้วเนาะครับเนาะ
ไปก่อนแล้วไปแห่น้ำเพิ่นแล้ว
คือจิตใจเราอยากไปทำบุญอยากไปเฮ็ดบุญ
แล้วไปนี่คนตายนี่อยู่ขนาบข้างเลย
ครับ
ทุกข่
อืม
อยฟ้อนข่อยเต้นข่อยเต้นข่อยม่วนบักนึงถือเทปไว้แบกไว้สมัยแตะก่อนนี่ใส่เทปคาสเซ็ตเนาะ
อืมครับ ครับ
ค่ะ
เทปคาสเซ็ตแต่เปิดเพลงไปเราฟ้อนไป
ครับ
ค่ะ
เจ้าของก็ถือขันเงิน แต่สองคนนี่บักสร้างกับบักใจนี่ยุ่งคางเลย
ค่ะ
แต่งเสื้อผ้าคือเฮานี่ล่ะแต่ว่าหน้าขาวจันทานอยู่
อืม
แต่ว่าเสียไปแล้ว
โอ้ยตายตั้งแต่หลายปีแล้ว
อายุเพิ่นตอนเพิ่นตายจักปีเนาะครับ
ห้วยประมาณ19 20หมดแล้ว
ตอนเพิ่นเสียเนาะครับ
แม่นกำลังเป็นหนุ่มไปต่างประเทศเด้
แต่ว่าบ่รู้ว่าแน่ว่าจักปีเนาะครับตอนเพิ่นเสีย
ประมาณ19 20นี่แหละประมาณนี้
19 20เนาะครับ
ทั้งสองคนเลยบ่คะ
แม่นสองคนบางนึงตายบางนึงถึงรถส้นตายบางนึงไหลตายอยู่ไอ้ต่างประเทศ
ครับ
อืม ค่ะ
นั่นละไปนครตะไว้ยืนขนาบข้างหมู่เจ้าของ
ครับ
อืม
เจ้าของหอบขันเงิน
ค่ะ
ครับ
ได้เงินแพ้ไปว่าหาแพ้เงินน้ำเฮี้ยนน้ำบ้านเฮาสมัยโบราณเนาะ
ค่ะ
ครับ
แล้วอายุของน้าแดงจักปีคะ
50
50
50 50 เป๊ะๆเลย
แสดง
แม่น
แสดงว่าอายุ
อืม
ของหมู่ทั้งสองคนนี่ก็
รุ่นเดียวกัน
เกิดรุ่นเดียวกันพ.ศ. เดียวกัน
พ่อสอนเดียวกัน
ประมาณ19เนาะค่ะ 19
19 ปี
น้าแดง
ปี
น้าแดงน้าแดงเกิดพ.ศ.
ปี 19 ปีกว่า
เท่าใดครับ
ฮะ
พ.ศ. น้าแดงเกิดพ.ศ. ใดครับ
ของปีค่อยเกิดว่า
แม่นครับ
2500เท่าไหร่วะ ของเอาปีที่ไรเกิดขึ้นมาบ่16 6บ่แม่น66เนาะเอาปีเกิดข่อยมันบ่
เอาปีเกิดครับผมเอาปีเกิด
ปีเกิดค่ะ
เอาปีเกิดข่อย14
14
เออ
ค่ะ
14ครับ
2514
ครับ
อืม 2514 เนาะค่ะ
21 ครับ
แม่น
อายุของน้าแดงก็50ปีค่ะ
เออเอา50ปี
ค่ะ ค่ะ
ครับ
แล้วน้าแดงให้ตัวเลขตัวไหนคะในความฝัน
ตัว 20
20
20
เออ20กับ85
กับ
เพราะว่า
คัน
85
เออ
เงินที่
20กับ85
สามตัวเหรอคะ
พ่อเพิ่น
ฮะ
สามตัว
3ตัว285
285เนาะค่ะ
เออ
ครับ
ข่อยก็
อืม
ว่าแบบนี้ล่ะ
ค่ะ
ครับ
เออข่อยก็บ่ซื้อเลขซ้ำข่อยก็บ่เป็นคนมักซื้อเลข
ค่ะแต่ว่า
แต่ว่า น้าแดงนี่ก็เพิ่นบ่ซื้อเลขแต่ว่าเพิ่นบอก
ฝันเพิ่นก็
ข่อยเว้า
เพิ่นบอก
เว้าความฝัน
อันนั้นเว้าความ
เพิ่นฝันครับผม
สู่ฟังเนาะค่ะ
จริงว่าข่อยเว้าความจริงไว้แล้วก็งานกำลังสิเกิดวันที่29ธันวานี่
ครับ ครับ
ค่ะ
สิถึงเดียวนี่
ค่ะ
ครับ
แล้วกลับไปฮอดวันที่2มกราคมปี
ครับ
ค่ะ
67นั่นคือ6มื้อ6คืน
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าจิตใจข่อยไปก่อน
อืม
ค่ะ
เออข่อยฝันข่อยนอนอยู่เฮียน
ครับ
ค่ะ
ข่อยนอนอยู่บ้านเฮานี่
ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขความฝันของน้าแดงเนาะค่ะที่เพิ่นมาเว้าสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟังขอให้มีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับน้าแดงเบิดสุผู้สุคนค่ะ
สาธุเด้อ
ในงวดวันที่1ธันวาคม2566นี้เนาะค่ะ
ครับ
อีกบ่กี่ชั่วโมง
ค่ะคือมื้อนี้เนาะค่ะเลขออกสาวนิ้งมาตามเพิ่นช่วงเช้าค่ะค่ะก็ขอขอบคุณน้าแดงได้หลายๆ
ครับ
สา
ค่ะค่ะขอบคุณค่
ธุขึ้นเด้
ขอบคุณครับ
ะ
อขึ้นขึ้นขึ้นเด้อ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 ขอให้ร่ำให้รวยเด้
ขอบคุณน้าแดงครับขอบคุณครับสวัสดีครับสาธุสาธุครับ
อทุกผู้ทุกคน
จ้ะ
ร่ำรวยนำกันเนาะครับเนาะครับผมหลังจากได้ฟังเรื่องราวความฝันแนวทางดีๆครับผมกับน้าแดงของเฮาครับในโค้งสุดท้ายนี่ครับผม
เอา
บานนี้บาวทองพูนก็จะได้มาสรุปตัวเลขครับผมมาสรุปตัวเลขแนวทางของน้าแดงกับท่านผู้ชมและ FC ทุกท่านเนาะครับเนาะได้เบิ่งกันว่าแนวทางตัวเลขของน้าแดงมีตัวใดแน่ครับผม ครับผมสำหรับตัวเลขของน้าแดงครับผม เปิดไหมาครับผม8582ครับผม8582นี่เป็นคลิปครับผมคลิปแรกเนาะครับเนาะคลิปแรกของน้าแดงครับผมที่เพิ่นเห็น ผีปู่มาหาครับผมตึกปลาให้8582ครับผมมันไหมา ส่วนคลิปที่2ครับผมคลิปที่2ของน้าแดง ผีเพื่อนตายโหงครับผมมาร่วมงานบุญเพิ่นไหมา285 285 20 20 85 85ครับผม19 19 50 50ครับผม แล้วก็มี2514อันนี้เป็นพ.ศ.เกิดเนาะครับเนาะ ครับผมส่วน50นี่ก็เป็นอายุของน้าแดงครับผม19นี่อายุคนตายครับผมตอนมันเสียเนาะครับ เลข8520กับ285นี่ตีจากความฝันครับผมนี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขครับผมของน้าแดงทั้ง2คลิปครับผมบ่าวทองพูนเอามาลงให้ ร่วมกันในคลิปนี้เนาะครับเนาะคลิปโค้งสุดท้ายนี่ครับผมก็ขอให้ท่านผู้ชมและ FC ทุกท่านครับผมโชคดีโชคหมานกับตัวเลขของน้าแดงของเฮาครับผม ครับผมก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของทองพูน Channel ครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคหมาน กับตัวเลขของน้าแดงครับผม ครับผมคลิปนี้บ่าวทองพูนก็ขอลาไปก่อนคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวทองพูนนำเลยครับเพื่อเป็นกำลังใจครับเป็นกำลังใจให้บ่าวทองพูนหาคลิปดีๆตัวเลขเด็ดๆมาฝากท่านผู้ชมในงวดต่อไปเนาะครับขอบคุณครับ